ได้บนกับปู่ไว้แล้วว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะน้าพาไปดูนะคะ
พวกหนูเนาะ
ป้าอรพี่สาวลุงพลมาค่ะ
เสร็จไปตะกี้
ดีแล้วครับ
ไม่ได้รำไม่ได้รำ
คิดคิดว่าสงสัยเพิ่นสิบ่ได้ลำน่ะมั้งนี่เนาะ
ต้นบางหนูเลยให้ย่ามาลำมาลำด้วย
บ่เป็นหยังค่ะผู้ใดอยากลำน้ำตอนก็ลำได้เด้อค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแต่เช้า
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ไปทางไหนกับบังเขาเว้ย
ขอบคุณทุกคนทุกคน
ย้อนแสงย้อนแสง
ค่ะ
ก็คิดถึงป้าออนอยู่
สวัสดีครับพี่พนม
บางทีแม่ดาก็จะได้รำพร้อมกับป้าออนไปเลย
อันถ้าแม่นหนูมาย่ำเช้านั่นผู้พองก็จะมานำในมือนี่เพิ่นแต่งขาอยู่
บ่
เอา
วันนี้อันหนูพัดว่าโอ้ยจะไปปลูกต้นไม้ซะก่อนว่าซั่น
อ่า
เออต้นไม้ก็ลอยก็ต้นเนาะก็ไปปลูกเด้กับผู้นี่ล่ะก็เป็นคนขุดหลุมแล้วก็ปลูกน้ำหลังแหละบัด
มีคนบอกว่าป้าออนป้าออนสู้ๆนะป้าออน
น้ำเอา
ได้โอกาสมีผู้ซอยก็เลย
ค่ะแม่นมื้ออื่นเพิ่นก็เมื่อละบายสวัสดีค่ะแล้วก็เมื่อละมื้ออื่นเมื่อเดินทางผู้เดียวแล้ว
อืม
ลงกทม
อ๋อบอกลุงเพชรจะไป
อ้าวชุดจีนก็ไม่ได้ยุดบอก
เปลี่ยนเบอร์เยอะครับ
เราบ่ได้หยุดเด้พ่อใหญ่พงเพชร
นี่เรากับมันเนาะมันกระโดด
ป้าออนไม่ได้มาที่นี่นานกี่เดือนแล้ว
โอ้
ดนละเด้
ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อตกกา
เนาะ
เป็นคนศรีสะเกษ
แต่ย่ำฝนมาตกกาแล้ว
แรกขอบคุณครับ
ตั้งแต่ดำนา
ไป
ก็เดิน
ไปเอาก้า
ป้าออนไปก็เดินมิถุนา
แม่น
กาแล้วก็ป้าออนก็ไม่ได้มาเลย
มิถุนาวันที่สอง
บอกว่าป้าออนจะเมื่อนี่เอาก้าเนาะเป็นตาก้า
แม่นค่ะก็นั่นเลยบัดนี้ไปเห็นหน้าหกยังก็จัดการเลย
มิถุนาหรือพฤศ
เดี๋ยวนี้ก็แปลนได้จักน้อยขึ้นอีกแล้วหยา
โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ดีครับ
ใช่ค่ะนะคะ
พี่
ป้าออนก็เลยกลับยาวเลย
ป้าอ้อยสวัสดีครับลำกลางวันนี้แล้วล่ะ
บ่เป็นหยังคิดฮอดสุขุสุคน
บังไหม
ก็ก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเนาะนี่แหละเพิ่นว่าคันเฮาอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ก็บรรจบถึงเวลามาเจอกันก็คือมาเจอกันเนาะ
อยาก
ค่ะ
ลุงเสือภาษาน้ำ
ไอ้หนูมันมาจังสี่มันปลาปลาออนไอ้หนูมันมาอันปลาแหล่ที่มา ผู้ใดปลาแหล่หนูเดี๋ยวมาเว้าแถวนี้เด้อว่ะ
บอกว่าบริรับเด้อมาเลย
บัดที่มันสิว่ากับปลาออนนั่นดิเอ้าป้าแม่ก็ฮู้จักแต่ปลาออนเนาะสิมาเอิ้นปลาแหล่ปลาแหล่
แม่นแม่นค่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เรามาเทือสุดท้ายเก็บเห็ดกับปลาล่องอยู่
ค่ะ
เก็บเห็ดน่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
ที่นี่สิมาเก็บเห็ดบ่ย่ำเห็ดออก
อ๋อมาค่ะ
ตอนเก็บเห็ดตอนที่เพิ่นล้อมรั้วล้อมรั้วปูพอดีเนาะ
ค่ะค่ะมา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 อยู่แล้ว
ล่าสุด
ขึ้นฮอดสุขุสุคนบ้านกกอก
ครับ
โดยเฉพาะลุงกับป้านะก็ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
พี่สมเกียรติได้มาเลยนะสมเกียรติ
ขึ้นฮอดป้าคำใสเนี่ยเด้อ
ขึ้นฮอดทุกคนนะคะนี่นะคะ
ได้มา
หอดสุขุมสุขคนนะเนาะ
ค่ะขึ้นฮอดสุขุมคน
ป้าออนครับในบรรดาลูกของปู่ผ่องป้าออนเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
คนที่สามค่ะ คน
อ๋อคนที่สาม
จ้า
แล้วลุงเป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่ห้าลุงพลคนที่ห้าเด้อ
โอ้ลุงพลเป็นคนที่ห้าแสดงว่าเป็นน้องคนที่ห้า
มีหกคน
หกคนอ๋อ
ค่ะ
หกคน
อยู่หกทั้งหก
ครบทั้งหกคน
อ๋อ โอ้โหสุขภาพร่างกายแข็งแรง
น้องแหม่มเนี่ยก็คนคนล่าสุดเนาะคนเล็ก
อ๋อ
นึกว่านอน
กลับกัน
หนูไล่มันไปนอนอยู่ในย่ามันไม่ยอมไป
บ่โดนจังไหนปู่เพิ่นกสิมาลุงเสือกับภาษาเพิ่นกสิมาหาบ่าวโหนอยู่
ใช่ครับพี่
ค่ะ
อุ้ยบัดนี้ห้าสิได้เห็นพอดองนะพี่น้อง
จ้า
แม่มาต่อยดีใจแล้วที่ได้เห็นพ่อดอง
มื้อเช้านี่เพิ่นมาฝากอันสะเดากับอันอิหยังเนาะมาให้ลูกเพิ่นน่ะ
เอาเหรอ
ที่หนูว่าเขาไปให้ป้าน่ะ
อ๋อ
บัดนี้อันก็เลยว่าคือบ่คือบ่พากันไปเลยว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปฉีดยาเข็มที่สองบ่
อืม
ภาษาภาษา
อืม
เพิ่นก็เลยเจ็บกระตนกระโตเพิ่นว่าซั่น
อืม
คือสิมีไข่เลยเด้
ไม่ได้
เมาผู้คนเนาะเห็นเพื่อที่ยารอบสอง
เอาแต่ว่าค่อยน่ะยาที่รอบสองสบายเลย
กดไลค์
มีน้ำขึ้นรอบแรก
ยาได้เข้าโรงพยาบาล
มันยังสิได้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
บุญแล้ว
ขอบคุณสำหรับ
เข็มที่สามกำลังจะมา
มาแล้วคนฉีดเรียบร้อยแล้ว
ย่าจะไปฉีดไหมเข็มที่สาม
จ้ารับมารับแก้บนเด้อค่ะเด้อหาหมื่นซับเด้อค่ะมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อค่ะ
เด้อ
แต่แต่กับป้าออนกับตอนป้าออนสิมาเนี่ยป้าออนก็ขึ้นไล่มาอยู่เด้กับเพิ่นก็เขามาทักกันอยู่เด้
แม่นค่ะเห็นได้ไล่ล่ะค่ะ อืม
ว่าสินอนบ่ว่าซั่นนอนข้างบ่ว่าซั่นก็เลยว่า ความรู้สึกป้าก็มา มาเฮ็ดแล้วก็มามาไหว้มาหยังเพิ่นแล้วก็สิกลับหั้นนะเพราะว่าก็มีงานหลายอยู่เนาะงานสวนงานสวน
งานสวนปลูกผัก
ไปอยากเยี่ยม
ปลูกผัก
ป้าออนจะไปหาอยู่เพิ่นอยู่วานอนนู่นแหล้ว
เฮ็ดข้าวแล้วก็ปลูกผักต่อ
ไปไหน
มีแห้งปลูกบ่ผักก็ได้หลายคือหยังนี่เม็ดพันธุ์ก็ได้
โอ้คันมีน้ำก็ไข่อยู่เนาะ
อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากพันธุ์อยากได้พันธุ์หยังบอกว่าซั่นฝากมาโอ้ยว่าซั่นว่า
แล้วน้ำน้ำนี่สัน
น้ำกับอันแพงอันโซลาร์เซลล์ค่ะ
อ๋อ
ผู้อยู่หน้านะเนาะ
แม่นค่ะอยู่
ปอนได้เก็บไปขายจะเครือไป
โอ้ยผักก็ถืกๆเนาะถืออีหลี
ละห้าบาทสิบบาท
ถือว่าขึ้นหนึ่งหมูแพงขึ้นหนึ่งหมูบ่ใครเนี่ย
อัน
แม่น
แม่ แม่ยาพาดเพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่นอันแต่มันปลูกหยังหลายแท้ว่าซั่นก็เลยแม่บ่ได้หลายเด้นี่หั่นบ่ได้หลายเด้นี่ถ้าแม่นสิเฮ็ดอีหลีนั่นกลัวนี่อั่นบอกเพิ่นน่ะนายาพาน่ะอันนี้คือปลูกให้เจ้ากินซื่อๆเด้ว่าซั่นเพราะบ่ได้ซื้อคนในบ้านเนาะ บัดปลูกแล้วมันมันขึ้นมันขึ้นมาแล้วมันผันหลายเด้อบัดนี้ผู้ใดแนมเขามาก็มันเขียวเนาะมันงามไปซั่นน่ะเออก็ปลูกหลายแท้ว่าแต่ที่จริงก็บ่ได้หลายดอกคิดว่าปลูกให้แล้วกินซื่อๆให้พอ
แต่ว่ามันหลาย
ค่ะ
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อวันนี้เป็นนาทีแล้ว
ยังวะ
พรุ่งนี้เจอกัน
รอแปดนาทีใช่ไหมเนี่ย
ย่าชีบอกแปดนาทีแล้ว
ไปนอนเอาแรงก่อนนะคะ
คนแปดนาทีแล้ว
อันพ่อเดี๋ยวเราไปกินข้าวเซวันนี้
ย่าจะตั้งชื่อหัวข้อว่ายังไงเนี่ยคลิป
แปดนาทีแล้ว
คลิปว่ายังไงชื่อหัวข้อ
คลิปนี้ได้แปดนาทีแล้ว
ถ่ายลุงก็เหมือนกันถ่ายลุงก็เหมือนกัน
บอก
ถ่ายแปดนาทีโอ๊ยแปดนาทีแล้วลุง
เออ
ไปก่อนเด้อ
ไปไหนก็ไป
ไปไหนก็ไปแปดนาทีแล้ว
ก็ย่าที่ชวนไปบอกว่า
สนุกย่าชี
ย่าชีน่ะมาเสียย่าพอเสียย่าได้แต่ที่กินเสียงแป้งแรงไปแล้วเด้ออาจารย์
อ๋อช่อง
กล่องไปเล่นแล้ว
นั่นน่ะกลับแล้วเนาะ
ไปหาเจ้าปู่กันนะครับ
สวัสดี27ท่านนะครับ คุณ
เห็นแล้ว
สมัยนะครับคุณมนาสวัสดีครับครับคุณน้องมนาป้าหน่อยอยากได้เบอร์รายของน้อง
ขึ้นไล่ บ่แม่นมันยิงดอกพูด
พิมพ์ส่งมาให้หน่อยจะได้กดไลค์ให้
พี่ลาวันบ่
อ๋อได้ครับ
พี่ละวัน
พี่พี่ลาวัน
โอ้ยหน่อยคือกาบอกเนาะ
บ่แม่นค่ะบ่แม่นบ่แม่นคนจะมีอายุแน่น่ะดะ
ก็ไปถามพ่อป้างก่อน
โอ้เมียบ่หอมนะบ่
ไอดีไลน์ของเขาอะไรเนาะ
พี่ฮันนี่บ่
แฟมิลี่
แม่นมันชื่อ
ฮันนี่บ่ค่ะ พี่ฮันนี่บ่
ยานิง
ยานิงอ๋อคนงามๆบ่
เมื่อแล้ว
เมื่อละ
พี่แก้ว
ทางสังคมกับย่านิ้งขนาดนั้น
ทาง
เมื่อเช้าก็เจอกันแล้วยานิงก็มา
คุณรัตนานะครับ
โน่นน่ะโน่นน่ะภาพเขามาในช่อง
ออยไอดีในช่องเพชรสมรคุณโย่งนะในช่องเพชรสมร
ว่ากำลังมา
เห็นป้าอ่อนไล่อยู่
ปาลีนะครับ
เฮ็ดครับ
เพิ่นละคิดว่าโนจะมาฮอดนี่ประมาณ3-4ทุ่มพุ่นละว่าโนละคิดว่าประมาณ6โมงหรือทุ่มประมาณ
ย่าหนิงก็รออยู่จนค่ำจนมืดแล้ว
แม่นค่ะ
คุณบุญสอนสวัสดีครับ
พอดีมันมืดแล้วมันรับไม่ได้
โอ้ยลมลมหนาวค่ะ
อื่นแตะเช้าเนาะก่อนง่ายเนาะค่ะอ่ะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะป้าออนนะคะ ที่มาพูดคุยนะคะ มาถึงแล้วก็มาพูดคุยกับพี่น้องยูทูบเบอร์ของเราจ้า
ครับอ่อนของครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นอนหลับฝันดีเด้อค่ะ พอกันใส่สุดสีสีใดป้าออน
พรุ่งนี้เช้านะป้าออนจะรำเนาะ
เวลาชุดอยู่น้ำมัน
น้ำยานี่บ่น้ำปลาแตนเนี่ย
น้ำปลาแตนนี่แหละค่ะ
จ้าโอเค เนาะขอบคุณหลาย ๆ จ้า
ใส่แบบง่ายๆใส่จังใดก็ได้แต่ว่ามันอยู่น้ำใจเฮาเนาะ
ค่ะ
ตั้งใจมาเฮ็ดแบบสิ่งดีๆเนี่ยเฮาก็
ค่ะ ดีใจน้ำค่าได้หาหมื่น subscribe แล้วนะคะ เอาพักผ่อนค่ะป้าออน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เช้าเจอกันแต่เช้านะคะ ขอบพระคุณที่รับชมด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องหนูนาด้วยนะคะ หนูนาพาไปดูจ้า พรุ่งนี้ดูลำแต่เช้านะคะ